จังหวะนี้ยังไง Florentino โยกหนีไปนะครับกูต้องเวลสี่ก่อนแล้วกูสี่ก่อนไงแล้วกู ulti สวนครับผมจังหวะนี้ แล้วดอกกูอยู่ไหนครับปาดอกเข้าหัวไป
เลยแล้วเนี่ย
แล้วจังหวะนี้แวนโอ้โหเฮ้ยกวนติยังไงจังหวะนี้ไม่สวนไม้สวนใจละจังหวะนี้ลำลำอยู่แล้วปาดอกเข้ากระหม่อมแวนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้เออเออโดน
skin นี้
stun เออเออเออ stun นานครับผมแต่ไม่เป็นไรโหแล้วมึงพุ่งมาหานกทำไมวะเนี่ย ไปไหนครับอดูอินว่าไงเพื่อน
จังหวะ
แล้วมันจะเฮ้ยปั๊บปั๊บ ulti เข้ากระหม่อมไปไงแล้วจังหวะนี้หลงไงมีคนหลงโอ้โหดอกไม่โดนได้ไงวะ มันบอกไม่โดนได้ไงแล้วพอดอกเข้ากระหม่อมไปจังหวะนี้อดูอินไม่น่ารอดแล้วด้วย
มีโล่
ฟิกเกอร์เอาเลยไงแล้วจังหวะนี้ฟิกเกอร์สี่ดอกสยองขวัญไปเดียวจังหวะเนี้ย แล้วเพื่อน สวัสดีชาว ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนแป๊บเดียวเหมือนเดิมนะครับผม แล้วยังไงจังหวะนี้ทักทายกันสตาร์ฟอร์เรนนะครับผมตีตีไปตี ตีไปแล้วกูเอา rune ตีเร็วมาไงแล้วตีแล้วกูเวลสองก่อนไงจังหวะนี้ยังไงฮึบชับพึบพึบลำอะไรของกูนะเฮ้ยปาดออกเข้ากระหม่อมแล้วเสียบขาป้อมไป headshot ครับผมจังหวะนี้ ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ช่องผมจะลงส่วนมากจะลงแต่เอ่อ Florentino นะครับ เกมนี้มากับ skin เฮอร์คิวเลสนะครับผมปาดอกเข้าหัวไปจังหวะนี้ยังไง Florentino โยกหนีไปนะครับกูต้องเวลสี่ก่อนแล้วกูสี่ก่อนไงแล้วกู ulti สวนครับผมจังหวะนี้ แล้วดอกกูอยู่ไหนครับปาดอกเข้าหัวไปอีกทีตายคาพุ่มมาดิครับผม headshot ไง เรียบร้อย ถ้าเวลนำของนำเราก็จะเล่นแบบ easy หน่อยนะครับผมฮัลโหล ชิ้นแรกเราจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามส่วนใหญ่จะเป็นแบบตีธรรมดานะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลง rank นะครับก็ดูคลิปปกติไปก่อนนะครับผม เพราะว่า rank นี่แม่งตึงว่ะตึงเกินไปว่ะ สายโซโล่อย่างผมนี่ไม่เหมาะเลยกับการเล่นช่วงต้น season นะครับผม คืออยู่คอมสามผมอยู่คอมสามมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ยังไงจังหวะนี้ฟอร์เรนยังไงครับผมปาดอกเข้ากระหม่อมไปปาดอกเข้ากระหม่อมคีฟเย็ดเคฟอร์เรนตัวนี้มันเป็นนะครับผม คือถ้ามันเห็นเรา ulti ไปแล้วมันก็จะหลบนะครับ ถ้าเป็นเราแล้วก็หลบครับผมเออถ้าไม่มี ulti จะสู้ยากหน่อยนะครับจังหวะนี้ต่างคนต่างไม่มี ulti ยังไง ยังไงครับ เกมนี้ผมเอา rune ตีเร็วมานะ แต่ไม่ใช่ rune ตีเร็วยี่สิบหกนะครับ ตีเร็วสิบหรือสิบหกนี่เนี่ยผมจำไม่ได้ละ เออจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยโอ้โหไม่ตายชิปหายแล้วไง ตายแล้วกูตายแน่ลูกบอลชิปหายแล้วไม่น่ารอดเรียบร้อยเออเหตุจ๋าจะเข้าหัว ไม่เป็นไรครับ เรามีโอกาสแก้ตัวใหม่เป็นไง เป็นไง คลิปอยู่เฉยๆกูยังปาดอกไม้โดนสุดยอด สุดยอดไปเลยแล้วแพ้ แต่จังหวะนี้แวนโอ้โหเฮ้ยกวนติยังไงจังหวะนี้ไม่สวนไม้สวนใจแล้วจังหวะนี้ลำลำอยู่แล้วปาดอกเขากระหม่อมแวนไปแวนหายจ้อยไปนะครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงตามอ้อยไปก่อนนะครับผมผมกลับบ้านก่อนนะครับฮัลโหล เกือบไปนะครับเมื่อกี้ถ้าอันติไม่โดนนี่น่าจะเรียบร้อย แล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนอ้อมมาผมก็อ้อมไปอีกทางนึงนะครับผม แล้วเพื่อนปิดครับจังหวะนี้ยังไงได้ฟอร์เรนหรือเปล่า skin นี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้เออเออโดน stun เออเออเออ stun นานครับผมแต่ไม่เป็นไร โหแล้วมึงพุ่งมาหานกทำไมวะเนี่ย ไปไหนครับอดูอินว่าไงเพื่อน ยังไงแล้วจุกจุกก็จะพึบพับพึบชึบโอ้โหมัน flicker อืมแม่งมา เป็นนะเนี่ยไอตัวนี้มันเป็นนะเนี่ย มันรู้จักอ่าโยกดอกนะครับผม ผมก็กะว่าจะ flick ตามนะ ผมโยกมาเก็บทางนี้ไงแต่มาเสือก flick ไปทางนู้นแล้วไอ้นี่มันไม่ธรรมดานะมันมีฮาคิสังเกตแน่เลยผมว่า ไม่เป็นไรครับเราก็ไปเอาตัวไอ้ตัวตัวค่ายากๆก็ปล่อยมันไปก่อน stun เหรอฮัลโหลเรียบร้อยโดนยกอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปนะครับผมแวนไม่รอด คลิปนี้เดี๋ยวเร่งเกมนี้เดี๋ยวเร่ง cooldown นะครับ คือออกเอ่อเกาะ cooldown เล็กมาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นกันเวทนะ มากันเอ่อลิเลียนะครับโอ้โหแม่งแรงเกินว่ะ ตัวนี้เนี่ยแม่งโป๊กทีนึงนี่ สองหลอดอ่ะมันมีสองหลอดมีอ่ะเออ ถ้าใครโดนนี่เป็นสองหลอดจะมีแน่นอนนะ เราต้องออกกันเวทเล็กมาก่อนนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วไม่ไหวว่ะอันตราย อ่าแล้วเพื่อนมาเฮ้ยโอ้โหแม่งมันเห็นก่อน ผมไม่น่าโผล่เลยว่ะ ไม่น่ารีบโผล่เลยอ่ะน่าจะรออีกสักหน่อยเอ้ยยังไงเพื่อนกูมาแล้ว flicker เข้ากระหม่อมครับผมจังหวะนี้แล้วไม่ตายด้วยไงแล้วปาดอกเข้าหัวแล้วไม่ตายด้วยแล้วกูจะตายไงเฮ้ย โอ้โหยังไม่รอดอีกเลยเนี่ยโอ้ ผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ยืนขึ้นเลยฮัลโหลนั่งเมื่อยครับเลยยืนขึ้นเลย เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่ยังไง สามสองสามสองตอนนี้สามสามแล้วยังไง flicker ชิงเข้าไป flicker ไม่มีครับแต่ชิงคลิกเข้าไป ulti เข้ากระหม่อมไป โหแล้วลิเลียนหนีไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับยังมีอาดูอินอยู่อาดูอินหายไปเองครับผมจังหวะนี้ แล้วเหมือนข้างบนคลิปจะดันมาแต่เพื่อนจะบวกอย่างเดียวแล้วไม่เคลียร์คงไม่คงไม่เคลียร์เลยครับฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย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 มาหน่อยเว้ยเพื่อนฟอร์เรนมันอยู่ในพุ่มเนี่ย
ชาวบ้านทั่วไปก็
โหแล้วคิกซี่กูไม่เห็นนะมั้งอย่างนั้นเรียบร้อยคิกซี่กูโดนแล้วไง แล้วกูมาแล้วไงแล้วกู ulti เข้ากาหม่อมไปนะจังหวะนี้แล้วดอกอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่โดนโอ้โหมาเหมือนชิงคลิปเล่นอะ สภาพ สภาพฟอร์เรนนายทำอย่างนี้มันไม่ได้นะฮัลโหล ถ้านายทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเรานะเพื่อน เราแนะนำให้เพื่อนเก็บดอกให้แม่นหน่อยนะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เออ นายน่าจะฟังแล้วเข้าใจอยู่นะเพื่อน ก็อ้างไปเรื่อยครับสไตล์ผม จริงๆผมก็ไม่ได้อ้างนะแต่จริงๆผมก็อ้างแหละ แล้วสรุปกูอ้างหรือไม่อ้าง ก็ สั้นๆก็อ้างนะครับเออแต่ความจริงแล้วผมไม่ได้อ้างนะ แต่จริงๆแล้วผมก็อ้างอะแล้วยังหวะนี้อ้อยเดินมาอย่างนี้ยังไง อ้อยไปไหน ตามสุดไงแล้วตามสุดไงแล้วแล้วไม่ตายด้วยไงเออแล้วอ้อยไม่ตายด้วยเออแล้วกูตายแทนสวยงาม แจ๋ว ผมว่า เกมมันชักจะบั๊กเยอะไปวะ มันไม่ตายอ่ะเออ เกมไม่ยอมแก้เลยอ่ะ เลือดเหลือนิดเดียวไม่ตายโปรแล้วมั้งกูว่าเนี่ย ผมว่าแม่งโปรอ่ะเออ แล้วตรงกลางเกาะเป็นกระจุกเลยครับผมจังหวะนี้เราเนียน เรายืนรอก่อนผมว่ามันต้องมีคนตายนะนี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวปลาดอกเข้ากระหม่อมไปโอ้โหแล้วกูสตันนาน โอ้ดีนะแวนมาสตันอะไรนานจังวะโอ้ รองเท้าเกาะก็แบบนี้ครับ เออสตันแม่งพักหนึ่งอะ เลือดหายไปประมาณสองสามหลอดอะเพิ่งถึงจะขยับได้อะ คิดว่าผมต้องบิ้วเป็นดาบแดงนะครับเฮ้ย แล้วมันจะเฮ้ยปั๊บปั๊บอันติเข้ากระหม่อมไปไงแล้วจังหวะนี้หลงไงมีคนหลงโอ้โหดอกไม่โดนได้ไงวะ มันบอกไม่โดนได้ไงแล้วพอดอกเข้ากระหม่อมไปจังหวะนี้อดูอินไม่น่ารอดอะเรียบร้อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันปาดอกไม่โดนได้ไงอะผมว่าแม่งโปรแน่เลยอะเพื่อนฮัลโหล มันไม่โดนได้ยังไงวะ โอ้ เกมเกมแก้หน่อยครับผมว่ามันบั๊กบ่อยเกินไปว่ะฮัลโหล เอาดีๆแล้วผมผมจะไม่ตายแล้วนะ เอาเอาแวนหลงมาคนเดียวอย่างนี้ โหทำไมกด skill สองไม่ติดวะนะเกียโอ้ ไม่เป็นไรครับเราน่าจะได้ตัวนี้นะตีกูตีธรรมดาไงเออตีธรรมดาก็พอตัวเนี้ย เฮ้ย แล้วจะหลุดบ่อยนะเราอะ ดักฟอร์เรนครับผม มาเพื่อนคิกซี่ มันอยู่แถวนี้แหละ โอ้โหฟิกเกอร์หนีไปเลยครับ รู้ชะตากรรมมันอะ มาเราเคลียร์ก่อน ถึงก็ต้อง flicker อะคิดดู ถ้ามันไม่ flick มันก็อาจจะลำสวนได้นะครับ แต่ถ้ามันโดนคิกซี่นี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ เออและ ulti เข้าป่าไปเลยไง ulti เข้าพุ่มไปเลยไงแล้วจังหวะนี้ปลาดอกไปไหนไม่รู้ครับผมกูเอาสักตัวจังหวะนี้ไม่รู้หรอก สวยล็อกให้ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาทั้งเกมมั้งว่าเกมเนี้ย ไม่ต้องลำแล้วผมว่าเออ เอาจริงไม่ต้องลำหรอกตีธรรมดาเอาดีกว่า เฮ้ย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 อ้อย แหม ไวไวอ้อยมันไว อ้อยมันไวแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เอาป้อมบนน่าจะได้อยู่นะครับผมเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเข้าอ่ะอดูอินแม่งโคตรถึกอ่ะ save ดีเลยแล้วไม่มีตัวตีป้อมด้วยไงประเด็นนะ carry ตายไงเอาไม่ได้ก็ถอยมาก่อนเพื่อน ถามมาก่อนถามมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาว่าถามมันเอาไม่ได้หรอกตัวนี้แม่งค้ำดีด้วย
ท่านหญิงริบฝีปากของท่านช่าง
เฮ้ยโอ้โหจับเลยเหรอเฮ้ยไหวเปล่าน่ะ
คิดก็แล้ว
โอ้มีโล่ด้วยอันแน่ ฟิกเกอร์เอาเลยไงแล้วจังหวะนี้ฟิกเกอร์สี่ดอกสยองขวัญไปเดี๋ยวจังหวะเนี้ย แล้วเพื่อนตายหมดไงแล้วเอาสักตัวเออโอเคยังดียังได้นะครับผมเออไม่งั้นตายฟรี พอเวลาผมจะเอานะเพื่อนถอย เมื่อกี้ผมค้ำค้ำแบบพักใหญ่เฮ้ยนี่มันมาไงวะเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์ค้ำแบบโอ้โห ถ้าเพื่อนมาใกล้ๆน่าจะแบบอยู่ใกล้ๆกว่านี้น่าจะได้นะครับผม ออกล็อกคิวครับเกมนี้ เฮ้ยเอาเอา dark เพื่อนเอาก๊อตเร็ว เอาก๊อตดีกว่า ถ้าไม่เอานี่เดี๋ยวจะเหมือนจะจบยากนะฮัลโหล ชิบหายแล้วครับมันมาแล้วมันจะมาลาดก๊อตครับผม แล้วยังไงอ่ะก็มาเลยครับผมเรียบร้อยหายไป ยังไงแวนโอ้ยแวน flicker โอ้โห ไม่มี flicker ว่าไม่มี ulti ว่าถ้ามี ulti ผมใส่แล้วเนี่ย อ้าวทำไมวิ่งมางั้นอาจารย์ ทำไมอาจารย์วิ่งมางั้นนะครับอ้าวอ้าวไม่กลับเลยฮัลโหลยังไง อ้าวดอกเข้ากระหม่อมไปลำอยู่กลางวง ulti เข้ากระหม่อมไปลำอยู่กลางบ่อยังไงไอ้เคียถึกจังวะ เฮ้ยมันถึกจังวะ โอ้โห ผมลำเลือดแม่งไม่แทบไม่ลดเลยเอาแวนฟรีว่ะเฮ้ยจังหวะนี้เอาเรียบร้อยป้อมแตก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ